ฉะนั้นจริงๆแล้วเราต้องหมั่น นะหมั่นอะไรหมั่นทำทานหมั่นรักษาศีลเหมือนอย่างที่นี่แหละใครที่เขาไม่ได้มาอยู่ในเส้นทาง เดียวกับเราหรือว่า ใครที่ไม่ได้เข้าใจเขาก็จะมองอีกแบบหนึ่ง มองว่าพวกนี้บ้า
อืม
พวกนี้บอบ้าบอ บอคืออะไรบ้าคืออะไร
บาบอคอแตก ต่อให้คำ
นะ
ต่อให้คำนะ
บ้าบอคอแตก
เออบ้าบอคอแตก
ทำไมต้องบ้าบอแล้วก็คอแตกไปด้วยนะ นะ ไปเรื่อยแล้วนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะว่าทุกวันนี้หลวงพี่ยังนึกถึงคำใหญ่เลยนะบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะแค่ บางทีเราอยู่ใช้ชีวิตประจำวันปกติ บางวันชีวิตเรามันราบรื่นมากเลยนะมันมีความสุขไปไหนมาไหนนู่นนะยิ้มแย้มแจ่มใสได้ทั้งวัน แต่พออีกรุ่งขึ้นของวันถัดไปอ้าว ต่างกันแล้วก็ฟ้ากับเหวต่างกันกับวันฝนไม่ตกกับฝนตกใช่ไหมชีวิตมันต่างกันอย่างนั้นขนาดนั้นนะอันเนี้ย จริงๆอ่ะเรามองข้ามกันไปนะ ถ้าเรามาพิจารณา หรือว่าเรามา มองดูอย่างเงี้ยพิจารณาให้ถ่องแท้ให้เห็นไปปุ๊บนะเราจะพบอย่างหนึ่ง พบอะไรรู้ไหม เห็นปะ
หนึ่ง
ไม่รู้ พอถึงเวลาถ้าเราพิจารณาจริงเราจะพบอ๋อชีวิตมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันเป็นอย่างนี้นี่เอง พอคำว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง ผุดขึ้นมา ในหัวหรือว่าในใจเราปุ๊บเนี่ย มันจะมาพร้อมอะไรต่อไป
ต้องซ้อนก่อนที่เจ้าค่ะหลวงพี่
มันก็จะรู้สึกว่าปลงได้ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้า บุญเก่าหรือว่าดวงปัญญาขึ้นมีปุ๊บอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองปุ๊บมันจะปลงได้พอปลงได้ปุ๊บมันจะเรียนรู้พอเรียนรู้แล้วมันก็จะปรับตัว พอปรับตัวแล้วก็จะปล่อยวางพอปล่อยวางเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะมีความเบากายเบาใจ แต่ในทางตรงกันข้ามอีก เกิดขึ้นแล้วซ้ำแล้วซ้ำซากซ้ำแล้วซ้ำซาก แต่ไม่ได้พิจารณาไม่รู้เลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามองออกไปนอกตัว ไม่ได้กลับมาพิจารณาตัวเอง ไปยังไงไปโทษดินโทษฟ้าโทษหญ้าโทษหมาโทษแมวโทษประตูหน้าต่างโทษทุกอย่างรอบตัวไปหมดเลยจนลืมมองว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะเหตุเพราะปัจจัยจากเราหรือเปล่าเพราะว่าอะไรหรือเปล่า โอ้ยอันเนี้ยพยากรณ์อากาศมันบอกไม่ตรงเลยออกมาจากบ้านเปียกเลยนี่เห็นไหมอ้าวไปนู่นอีกแล้วทำไมเธอไม่เอาร่มมา ใช่ไหม เนี่ยนี่ก็แค่เหตุต้นๆง่ายๆเลยใช่ไหมแต่ทีนี้เอาเราทำไมเราถึงไปถึงไงเรารู้อยู่แล้วว่า ฟ้าบางทีอยู่ๆมันก็มีฝนลงมาซึ่งบางครั้งต่อให้พยากรณ์อากาศแม่นขนาดไหนอะ เราเดินไปอยู่ดีๆมันก็ยังมีน้ำเปียกถึงเวลามันจะเปียก
อืม
ไม่ได้เปียกเพราะฝนก็เยอะใช่ไหม
รถวิ่งโอ้วิ่งไกลๆนะ
เดินไปก็คนสาดลงมาพลั่วมาเนี่ยเดินไปก็รถวิ่งเหยียบใส่ มันก็เป็นอย่างนั้นได้ใช่ไหม แต่ว่ามันก็มีเหตุมีปัจจัยฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ ควรทำคืออะไร ทำใจ ทำใจก่อนเลยอันดับแรกทำใจแล้วก็ยอมรับให้ได้ พอยอมรับได้แล้วปุ๊บเนี่ยมันจะสู่การปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรก็กลับมาอยู่ที่เดิมทำใจ พอทำใจได้บ่อยๆบ่อยๆเสร็จปุ๊บนะ ความนิ่งนะความนิ่งมันจะเกิดขึ้น พอความนิ่งมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันจะมีความเย็นนะว่า เย็นอะไรรู้ไหม เย็นทั้งความคิดเย็นทั้งการกระทำ แต่ต่างจากว่าเอื่อยเฉยนะมันไม่ใช่เย็นแบบเอื่อยเฉยนะเย็นในที่นี้คือพิจารณาอ๋อมันมาอย่างเงี้ยมันถูกแล้วมันมาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้ว มาอย่างเงี้ยเอ้ยมัน ไม่ถูกต้องรู้ขณะจิตรู้อารมณ์ตัวเองแล้วไม่คล้อยตาม นี่คือการที่เราใช้ชีวิตแล้วเราพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองไปด้วย
ค่ะ
เนี่ยคือเป็นอย่างนั้นจริงๆนะหลวงพี่ว่าเราก็เป็นมันจะขึ้นมาเป็นช่วงๆจะขึ้นมาเป็นห่วงๆแล้วก็จะขึ้นมาเป็นบางวันบางเวลา บางทีมีปัญญาก็คิดได้ บางทีลืมคิดก็ไม่ได้สนใจบางทีก็เหมือนกับตรัสรู้เป็นพักๆคิดได้อย่างนี้พอถึงสุดท้ายไอ้นู่นมาไอ้นี่มาแต่สุดท้ายเอาเหมือนเดิมเนี่ยแต่ความเหมือนเดิมเนี่ยมันเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมห่างวัดห่างวาห่างครูบาอาจารย์มันก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ทีนี้มันพอไอ้สิ่งที่มันควรจะ ได้กระตุ้นเตือน มันก็หายไปเรื่อยๆ หายไปเรื่อยๆไอ้ปัญญาที่กำลังจะเกิดอยู่นะ เหมือนดอกบัวรู้จักดอกบัวใช่ไหม
รู้
กำลังจะโผล่มาแล้วโผล่ ลืมนะ ลืมว่ากูจะต้องเกิดต่อไปก็อยู่ในตมนั่นแหละมุดไปมุดมามุดไปมุดมาไม่มีความทะเยอทะยานไม่มีความพยายามนะมันก็อยู่แค่นั้นสุดท้ายเป็นอะไรอาหารของปลาและเต่าไป น้ำก็ไม่ได้โผล่พ้นมาถึงเลยน้ำก็ยังไม่ได้เห็นเลยอยู่ในตมมาแหละโผล่มันสักหน่อยอาจเจอเต่าชวกหมดละ เนี่ยเพราะอะไรเลยเพราะว่าหนึ่งอ่ะคือคิดแล้วทำก็จริงแต่ทำแค่พีพีพลำพลำทำแล้วไม่ต่อเนื่อง พอไม่ต่อเนื่องเป็นไงทีนี้มันค่อยๆจางพอจางแล้วปุ๊บอุตสาหะมันน้อยพออุตสาหะน้อยความเพียรมันก็ย่อหย่อนย่อหย่อนไปปุ๊บมันก็ ไม่สำเร็จ เห็นไหมพอไม่สำเร็จแล้วเป็นไงทีเนี้ย โทษนุ่นโทษนี่ไอ้นี่ก็เพราะอย่างนั้นนั่นแหละมันถึงเป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่สารพัดเลยไม่เคยโทษตัวเองแปลกดีนะมนุษย์เรา แปลกดีไม่เคยโทษตัวเองเพ
ยังไงหมอดูก็ไม่มีเกิดเลย
ราะว่า ก็นั่นแหละมันทำให้ คนที่เขามีปัญญาเลยมาเป็นหมอดูเพราะตกไอ้พวกนี้แหละ
จริงๆ
<laughs> ก็คุณครูทั้งหลายเขาก็ถึงบอกไงไอ้พวกเรียนได้เกรด A นะ A บวก A พลัสอะไรพวกนี้นะไปเป็นอะไรไหมไปยกธูปยกพานมาว่านุ่นไอ้ไหว้พวกอยู่หลังห้อง
อ่า
พวกอยู่หลังห้องได้เกรดดีสอบตกมั่งซ้ำชั้นมั่งพวกนี้เป็นหมอดู เป็นหมอดูมั่งไปบวชเป็นพระมั่งสุดท้ายพวกที่นั่งเกรด A เกรด B นู่นไปนั่งกราบไปพวกไม่มีเกรดทั้งหลายอยู่ข้างหลัง เอาอะไรอ่ะ นั่นแหละนะฉะนั้นบางสิ่งทุกอย่างว่ากลับมาที่เดิม <laughs> ถึงบอกว่าบุญนะบุญเนี่ยมันถึงเป็นเครื่องกำหนดรู้เป็นเครื่องที่ประคับประคองเราจริงๆฉะนั้นเวลาเราเห็นความเป็นไปของชีวิตไม่ว่าจะของเราเองหรือแม้ว่าของคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นญาติโกโหติกาพี่น้องวงศาคณาญาติทั้งหลาย จริงๆมันมีเหตุมีปัจจัยอย่างที่บอกนั่นแหละ มันมีทุกข์เกิดขึ้นใช่ไหม สุดท้ายพอดับทุกข์ไม่ได้เป็นไง ก็ไปสู่ความตายไปสู่มรณะภัยต่างๆอันนั้นคือมันทุกข์นะ พอมันทุกข์แล้วมันมีเหตุแต่ยังไม่ถึงการดับพอถ้าดับได้หนึ่งพอมีทุกข์ทุกข์อะไรมันต้องไปพิจารณาทีละอย่างใช่ไหมอย่างหลวงพี่ที่ท่านบอกไปเห็นไหมอริยสัจ ยังบอกว่าทุกข์มันคืออะไร ทุกข์นี่เกิดจากอะไร ถ้าเราหาเหตุว่ามันทุกข์เพราะอะไร
คิดมาก
พอคิดมากแล้วถ้าไม่คิดมากล่ะ
ไม่ทุกข์
ก็รู้แล้วก็ทำไมไม่ทำนะเห็นไหมแต่ส่วนมากโอ้เนี่ยโอ้ฉันโดนหลอกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยโอ้ไอคนนี้มันโทรมาทุกครั้งมันหลอกฉันตลอดเลยแต่เขาโทรมาทุกครั้งก็รับสายเขาทุกครั้งคุยกับเขาทุกครั้ง
ทำโยมแล้วทำโยมไม่ทุกข์
แล้วก็ยังมาว่าไอ้นี่มันหลอกกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะนั่นเนี่ยคือมนุษย์นะมันก็แปลกดีนะโอ้ยเนี่ยโอ้ ฉันเกลียดมันเหลือเกินนี่มันเหลือเกินนู่นนะไปคุยกับคนอื่นนะแต่พอถึงเวลาเขาโทรมาเขามาหาที่บ้านคุยดีกลับไปแม่งก็บ่นแค่อีกเหมือนเดิมโตแล้วอย่างนั้นมันอยู่นั่นเองชีวิตมนุษย์มันอยู่กันได้นะ ก็แปลกดีนะฉะนั้นจริงๆนะเรามัน นะเราต้องกลับพิจารณาตัวเองบ่อยๆนะ เราต้องพิจารณาตัวเองบ่อยๆพิจารณาตัวเองให้เห็นตัวเองในที่นี้เนี่ยเห็นถึงการกระทำ ของตัวเอง เห็นว่าตัวเองทำแบบนี้แบบนี้ มันมีผลออกมาแบบไหน เห็นตัวเองว่าทำแบบนี้แบบนี้แล้ว มันมีความเป็นไปยังไง อันนี้นี่มันยากนะ เพราะส่วนมากจะเข้าข้างตัวเอง ไม่ได้พิจารณาโอ้ยทำฉันทำถูกตลอดแหละเธอทำผิดหมดทุกอย่างส่วนมากจะไปยังไม่ได้คิดพิจารณาอย่างถูกต้องครองธรรมไม่มี
ไม่มีถูกไม่มีผิดเลย
ไม่มีผิดเลยนะมันก็แปลกดีนะแต่นั้นไม่ใช่นะ
คุยไม่รู้เรื่อง
เวลาเราพิจารณาตัวเองจริงๆอ่ะเราต้องพิจารณาหนึ่งว่าเราทำอย่างนี้ไปถึงคนนี้ แล้วคนนี้กับคนนี้มันมีผลออกมายังไงมันเห็นเหมือนกับว่าเนี่ยเราอยู่ตรงกลาง หรือว่าเราอยู่ตรงกลางเราดูระหว่างคนที่หนึ่งกับคนที่สองนะ แล้วคนที่หนึ่งเราทำแบบนี้เหมือนที่เราทำอ่ะใส่คนเนี้ยไอ้คนนี้มันมีปฏิกิริยาโต้ตอบมาแบบไหนนะคือการเรียนรู้ในเบื้องต้นละ เอ้ยมันไม่ถูกนะขนาดไอ้คนนี้มันยังไม่ชอบเลยถ้าเราไปทำใส่คนนี้มันก็ต้องเป็นเหมือนกัน มีปฏิกิริยาตอบกลับมาเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยคือการพิจารณาแล้วก็เรียนรู้โอ้ถ้าเราพูดอย่างนี้นะคนมันก็ไม่ฟังนะ ที่จริงคำพูดอะไรต่างๆนะมันอยู่ข้างในนะ ใจมันเป็นตัวกำกับนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันหลุดออกมาเมื่อนั้นแหละโอ้โหบ้านเมืองระเบิดเถิดเทิงเลยเหมือนกับปล่อยคลิปนะสุดท้ายก็ยิงกันตุ้มตาม ถ้าคิดอยู่เฉยๆไม่พูดออกมามันก็จบใช่ไหม นั่นนะเห็นไหมคำพูดแค่คำพูดนะแค่คำพูดฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราจัดสรรหรือว่ากลั่นกรองหรือว่าพิจารณา มันก็จะมีขั้นมีตอนกลั่นกรองกับพิจารณา ทั้งคำพูดทั้งการกระทำเราต่างๆหลวงพี่ว่ามัน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยหลวงพี่ว่ามันฝึกเกิดจากการฝึกนะฝึกแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมองตัวเองซ้ำๆแล้วก็ ไตร่ตรองซ้ำๆทุกคนมันมีผิดพลาดกันได้หมดอะ แม้แต่ตัวหลวงพี่เองหลวงพี่ก็ยังไม่มั่นใจนะว่า สิ่งต่างๆแต่ละอย่างที่ตัวเองคิดหรือว่าทำอะมันถูกต้องไหม มันถึง 100% ไหมมันนี่แค่ไหนอะไรแค่ไหนบางครั้ง ยังทบแล้วทวนแล้วนี่อีกอะไรอีก หาเหตุหาอะไรต่างๆมาประกอบดูเอ้ยเนี่ยทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงมันนู่นนั่นนี่ไงแต่สุดท้าย สิ่งที่จะมันได้คำตอบหนึ่งก็คือ เรายึดหลักของครูบาอาจารย์ ตามครูบาอาจารย์ไว้ก่อนเดินบางทีเราเดินตามท่านแต่มันยังไม่ถึง พอมันยังไม่ถึงบางครั้งเราก็ยังไม่เห็น มันเหมือนกับค่อนรุ่งอ่ะ บรรยากาศเรายังอยู่กลางดึกอยู่อะยังไงมันก็ยังไม่สว่าง กัดฟันเดินไปเถอะเดินไปมันอาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าไฟฉายแบตก็ไม่มี ไฟทางก็มันก็ไม่มีก็คุมคำคำเดินคลุมเดินคลำไปก่อนอะไรไปก่อน แต่ถ้าเราไม่หยุดเดินนะแล้วเรามุ่งเป้าไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆ สักวันหนึ่งอะนะเราก็ต้องทันนะ สักวันหนึ่งเราก็ต้องตามครูบาอาจารย์ได้ทัน เราก็จะต้องเห็นทางที่ท่านปูไว้รอแล้วอะไรไว้รอแล้ว แต่ในทางตรงกันข้ามนะ ถ้าเราเดินตามท่านทันตลอด พิจารณาทันตลอด ทำตามทุกอย่างที่ท่านสอนตลอด อันเนี้ยแสงมันก็ยังไม่หายนะ แสงมันก็ยังไม่หายมันก็ยังเกาะแสงเดินตามไปได้ไม่หลุดไม่นี่ไปไหน
เป็นแสงหิ่งห้อย
นะ
ตามมาติ๊บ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 
มันก็ยังไม่หลุดไปไหนนะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราห่าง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  ก็นั่นแหละมันเหมือนกับอยู่ท้ายกระบวนน่ะ
อืม
มันก็หาแสงไม่เจอแล้วที่เราจะเดินตามอันนี้สำคัญนะ ทุกวันนี้หลวงพี่ก็ยังคิดอยู่เหมือนกันอุ้ยเราหลุดไปถึงไหนหรือเปล่าวะเนี่ย
สาธุ
เรายังหลงทางไปขนาดไหนหรือเปล่าเนี่ย นั่งบางทีก็มืดบางทีก็สว่างบางทีก็ ไม่เห็นจะมีความสุขอะไรเลยอะไรเนี่ยไปทำงานบางทีขวาไว้นั่งแล้วก็หลับอะไรอย่างเงี้ยสารพัดมีนะ
อืม
เวลานั่นต่างๆพวกนี้แต่ฉะนั้นก็สุดท้ายสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนมันก็สำคัญนั่นก็คือนี่แหละ ทานเอ่ยศีลเอ่ยแล้วก็สมาธิ และที่สำคัญเลยหนึ่งก็คือ สมาธิ สมาธิเนี่ยเป็นตัวทำให้ ศีลตั้งมั่นศีลบริสุทธิ์มากขึ้น สมาธินี่ทำให้ ทานเรามีผลมากมีอานุภาพมาก เพราะอะไรเพราะอะไรที่เรามีสมาธิเราใจเราผ่องใส มันทำให้ทานนั้นส่งผลได้เร็ว
สาธุ
ทำน้อยนะมันก็ได้มาก พอทำมากยิ่งไม่ต้องห่วงเลยเหมือนน้ำทะลักเขื่อนนะ มันก็อย่างนั้นแหละนะบอกว่าหนีขึ้นต้นไม้ก็โอ้โห นะเหมือนอย่างนายอะไรนะ นายทุกกะนะนายทุกขตะนะ มหาทุกขตะนะหลวงพี่ก็อยากเป็นอย่างเงี้ยอยู่ๆเพชรเต็มวัดเกาลูนเงี้ยโอ้ย มันจะปลื้มหน้าดู มันจะทำบุญเลี้ยงพระมันทั้ง hongkong เลยนิมนต์มา ไอสนามบินเต็มแต่พระหมดเลยโอ้ย
ปลื้มนะนี่สมว่าพระเต็มสนามบินเนี่ยนะโอ้ปลื้มนะ
จองฮอใหญ่ๆเงี้ย นั่นดีนะ
ไม่ได้ไปเห็นกับตา
นะถ้าเป็นบุญอย่างนี้นะถ้ามีต่างอย่างนี้ก็จะทำอย่างนี้แหละนะทำยังไงให้มันแบบ มันเป็นสิ่งที่หลวงพี่ว่ามันยากนะถ้าเราคิดจะทำดี อุปสรรคมันเยอะนะแต่ถ้ามองว่าโอ้เลี้ยงโต๊ะจีนเนี่ยโอ้มันไม่ต้องเรียกอะไรยากเลยนะ
อืม
เดี๋ยวคนก็มาของฟรีใครก็ชอบ เดี๋ยวพอเรียกว่าทำบุญจะต้องเสียตังค์เราคิดแล้วคิดอีกโน่นนั่นแหละมันเป็นอะไรที่มันก็แปลกดีนะ บางทีหลวงพี่ก็นั่งนึกนะเนาะทาน เนี่ยทานะนี่แปลว่าการให้นะ การให้เนี่ย หลวงปู่ท่านยังบอกเลยว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งหวงยิ่งหด ยิ่งลดยิ่งหายด้วย มันก็เป็นอย่างนั้นนะ พอใจเราที่มีความคิดที่จะให้ แล้วให้อย่างไม่มีเงื่อนไขเนี่ย ปรากฏว่ามันไม่หาย มันก็แปลกดีนะมันก็แปลกดีนะ คือเคยลองมาแล้วคือตั้งแต่อยู่วัดมาเนี่ยโอ้ท้าทายครูบาอาจารย์สารพัดเลยหลวงพี่ แม้ถึงขนาดว่าเคยไปกราบหลวงปู่หลวงปู่ ถ้านี่ไม่ได้สึกนะ เอาจริง
ได้เหรอเจ้าค่ะ
ได้
ได้เลยนะ
<laughs> ผ่านมาเฉยเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่รู้ไปติดอะไรนักหนาตอนนั้นบอกว่าถ้าไม่ได้สึกเลยนะหลวงปู่นะถ้าไม่ได้นี่ก็คือแสดงว่าไม่มีบุญไม่มีวาสนาที่จะช่วยงานครูบาอาจารย์แล้วนะขนาดนั้นนะ ท้าทายขนาดนั้น
โยมไม่กล้าท้าทายเดี๋ยวก็ไม่สำเร็จ
ก็เลยว่า ก็สงสัยว่ามันก็คง
เดี๋ยวฆ่าตัวตาย
ก็เลยก็คงเฮ้ยก็ยังพอมีบุญว่ายังพอได้เชื่อมกับหมู่คณะอยู่ก็ยังพอมีเชื้ออยู่นะงั้นนะ
อืม
ก็เลยได้กัดฟันมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะบางทีมันเป็นงั้นนะฉะนั้นก็เลยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เชื่อมั่นว่าเราอยู่ในที่ที่
อืม
มันเหมือนเป็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง ถ้าเปรียบวัดเราหรือว่าในนี่เรามันก็เหมือนโรงเรียนหนึ่งที่ เราเข้ามาเรียนแล้วอะ ถ้าไอ้พวกโดดเรียนบ่อยๆ ก็จะไม่เข้าใจ หรือว่าเข้ามาเรียนด้วยก็จริงแต่ไม่ได้ตั้งใจ ครูสอนก็นั่งมองนกมองปลาไปเรื่อยนู่นนั่นนี่เห็นเรือบินผ่านมาก็มองอยู่นั่นแหละตามเรือบินไปนู่นนั่นนี่ก็ไม่ได้สนใจว่าครูสอนอะไร พอเลิกคาบนั้นไปถามว่าเนี่ยโอ้ไปเรียนมานู่นนั่นนี่ ไปเรียนมาใช่ไหมพอไปเรียนมาเสร็จแล้วแล้วสอนอะไรโอ้ยนู่นมีเครื่องบินผ่านหน้าบ้าน <laughs> ก็คนละเรื่องอีกใช่ไหมก็ตอบถามเสือตอบปูถามปูตอบฉลามไปเรื่อย ก็มันก็ไม่ตรงประเด็นเนี่ยอันนั้นมันเป็นอย่างนั้นนะ มันเป็นอย่างนั้นต่างจากคนที่โอ้พอเข้าห้องเรียนมาครูสอนอะไรนั่งมองกระดาน นั่งมองจอดูไม่เคยลดละสงสัยยกมือถามพวกนี้ไปไหนมาโอ้วันนี้อาจารย์สอนดีมากเลย มีข้อหนึ่งข้อสองไล่แจกแจงให้ฟังหมดแล้วเป็นยังไง พวกนี้ อยู่ได้นาน <laughs> อยู่ได้นานแล้วก็ ต่อไปก็เป็นหลักได้ด้วย มันก็มีนะมันก็มีแล้วโดยมากก็จะเป็นประมาณนั้น
อืม
หรือบางพวกมาปุ๊บเอ้ยเนี่ยวันนี้อยากรู้เรื่องนี้ปุ๊บมานั่งฟังเสร็จปุ๊บกลับไปพูดอยู่เรื่องเดียวได้ทั้งปีทั้งชาติแล้วโอ้เนี่ยฉันเป็นลูกศิษย์นู่นนั่นนี่อะไรต่างๆมีเหมือนกัน
เยอะเยอะแยะเลย
มีเหมือนกันว่าเนี่ยฉันมาแล้วนู่นนั่นก็เนี่ยเหมือนโรงเรียน ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นบทพิสูจน์ไล่จริงๆก็คือ การเรียนที่ต่อเนื่อง การเรียนที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นบททดสอบออกมาจากการกระทำจากการกระทำคืออะไรก็เหมือนอย่างคุณยาย คุณยายพอรู้ข่าวว่า มีการสอนธรรมะมีการนั่งสมาธิ
อืม
แล้วสามารถไปนรกไปสวรรค์ได้ ใช่ไหม แค่นั้นเองนะนี่คือจุดหมายเลยคือตั้งเป้าเลยว่าเอ้ยไม่ได้ แล้วทำยังไงจะเข้าถึงได้อ๋อมีเนี่ยแม่ชีมาสอนใช่ไหมสมัยก่อนแม่ชีทองสุขมาสอนที่บ้านเจ้านายที่เป็นเศรษฐีก็เอาอาสาสมัครไปเป็นคนใช้
อืม
ก็ยอมตัวลดตัวไป ทั้งที่ที่บ้านก็รวยนะมีที่นาเป็น400-500 ไร่ดูนะ
คุณยายเหรอ เหรอ
<laughs> ก็ทิ้งนามาออกมาเนี่ยทำงาน
เรียนหนังสือก็ไม่ได้เรียนเนาะ
แต่สุดท้ายยายก็มาสุดท้ายก็ ทำไงอ่ะก็มาเรียนรู้จากที่ไม่รู้หนังสือนะให้รู้หนังสือแต่ด้วยความที่ใช้การกระทำแล้วก็ความซื่อสัตย์ จนกระทั่งเจ้าของบ้านไว้ใจ มีใครนะให้สมบัติตัวเองให้คนใช้ถือ
อืม
อันเนี้ยยายถือกุญแจสมบัติด้วยอะไรด้วยทุกอย่างเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจขนาดนั้น สุดท้ายจนกระทั่งได้เรียนธรรมะแล้วเรียนธรรมะต้องไปแอบเรียนนะ
อืม
ต้องไปแอบเรียนนะก็เพราะเวลาปกติไม่ได้เห็นไหมเพราะอะไรเพราะความใส่ใจถึงสุดท้ายถึงเวลาเอาเข้ามาขอบวชที่ วัดปากน้ำ โดนดูถูกเบียดเบียนทุกอย่าง เตียงก็เอาเตียงเก่าๆมีลิ้นมีไรเกาะเต็มให้ ยายก็ทำจากไอ้เตียงเก่าๆอ่ะที่คนไม่สนใจเช็ดจนเลี่ยม สะอาดเลี่ยมจนแบบ จากของเก่าทำให้คนอื่นอยากใช้ด้วยอ่ะ <laughs> เห็นไหมเนี่ยมันก็เกิดจากการเนี่ยการกระทำมันไม่ได้อยู่ที่แบบว่าโอ้ยฉันอ่านไม่ออกฉันพูดไม่ได้ฉันนี่สอนไม่เป็นมันไม่ใช่เลยเนี่ยยายพิสูจน์ให้เห็นแม้แต่ยายไม่รู้หนังสือ ยายก็ยังพาลูกศิษย์ลูกหาสร้างวัดมาจนได้ ปัจจุบันนี้นะ
อืมใช่
เริ่มจากนะซองน้ำตาลแค่ 3,000 กว่าบาทเองนะ เนี่ยก็เกิดจากคนจริงแล้วก็การกระทำแล้วก็การเรียนรู้นี่แหละคือนักเรียนที่เข้าไปโรงเรียนแล้วตั้งใจเรียนจริงๆเห็นไหมตั้งใจเรียนจริงๆนั่นแหละคือผลออกมาปุ๊บมันก็จะแตกย่อยมาไป นะฉะนั้นนักเรียนสมจิตนักเรียนสุคนนักเรียนสมฤดี <laughs> นะ ก็ต้องนะ ต้องนะต้องพิจารณาเราว่าต่อไปเราจะทำยังไงให้วัดเรานะที่ เราทนุถนอมเราเก็บหอมรอมริบเราลงแรงนะแล้วก็ไม่ใช่แค่ลงแต่แรงด้วยเราลงทุนกันมาตั้งกี่ปีนะเป็น10 ปี15 ปีนะ ไม่ใช่แค่ลงทุนอย่างเดียวลงแรงด้วยลงแรงคืออะไรเนี่ยโอ้ยสังขารอายุอานามเลข7กันทั้งนั้นเนี่ย บางคนก็บอกโอ้นอนอยู่บ้านเถอะจะมาทำไม
อืม
ก็บอกหารู้ไหมเนี่ยมาสวรรค์ทุกวันใช่ไหม เนี่ยก็บอกไปที่ชอบที่ชอบเนี่ยของจริงอันนี้คือที่ชอบของจริง
ใช่ใช่
ที่ที่มีพระพุทธเจ้าอยู่ที่ที่มีครูบาอาจารย์ ที่น่าเลื่อมใสเนี่ยก็มากราบมาขอพรทุกวันเนี้ยอย่างน้อยวันหนึ่งถึงเราลุกไม่ไหวนะ หลวงพี่อยากฝากไว้นะให้นึกถึงเลยนึกถึงว่าสิ่งที่เราทำทุกวันเนี่ยเราลุกมาวัดได้ทุกวัน เราลุกมาวัดได้ทุกอาทิตย์เราได้ลากของมาวัดได้เตรียมข้าวเตรียมของมาวัดได้มาวัดมา ปัดกวาดเช็ดถูได้มาล้างถ้วยล้างชามได้มาดูแลภัตตาหารหวานข้าวให้แก่คณะสงฆ์ ได้มาปกป้องนะอันนี้ถือว่าได้มาปกป้องนะ ถ้าไม่มี โยมป้าทั้งหลายมาเนี่ย บางทีไม่มีคนขึ้นวัดเลยนะ เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งคือมันเหมือนเป็นหัวใจหลักว่าอย่างน้อยทุกวัน มีคนมา เอาเทียบให้เลยเอาวัดทุกสาขาทั่วโลกตอนเนี้ย ก็มีแต่ที่ hongkong นี่แหละนะที่มีโยมขึ้นทุกวัน ที่เหลือก็มีแต่ใครนอกจากวันอาทิตย์ ที่เหลือก็มีแค่พระกับ เจ้าหน้าที่ จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงเสาร์ วันอาทิตย์โยมถึงได้มากัน ก็นั้นก็มีแต่ที่เนี่ย hongkong นี่แหละ หลวงพี่ก็เห็นอยู่แค่นี้แหละ ไม่ใช่ว่าไม่เคยนะไม่ได้นั่นนะไม่ได้ยกยอนะแต่ว่าเราที่สำรวจมาที่อะไรมาก็เห็นแต่พวกเราเนี่ยแหละวันพระวันอะไรหลวงพี่ฉะนั้นถึงบอกว่า ถือว่าเราอะเกิดในปฏิรูปประเทศนะในแต่ประเทศแล้วเราก็ ทำปฏิรูปประเทศของเราเนี่ยให้มันถึงพร้อมถึงพร้อมคืออะไร ไปไหนมาไหนเราไปได้คล่องไปไหนมาไหนเราไปได้สะดวก และที่สำคัญก็คือมาวัดสะดวก
อืม
ก็ลองกลับไปอยู่ไทยดิเดือนหนึ่งก็ยังจะไม่อยากมาเลย แค่ต้นเดือนดีก็จะกัดฟันออกจากบ้านยังไม่ได้เลยเนี่ยใช่ไหมมันก็เนี่ยมันก็เป็นเหตุทั้งนั้นเลยไหมฉะนั้นหลวงพี่ว่าเราได้โอกาสแล้วเราก็สร้างโอกาสแล้วก็ทำตรงเนี้ยให้มันดีอย่างเงี้ย ถึงวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยสังขารร่างกายเรามันไม่ไหวจริงๆ
อืม
ก็ให้นึกถึงภาพตรงเนี้ย นึกถึงภาพถึงความตั้งใจตรงนี้ให้ได้เลยแล้วก็นอนยิ้มไปเหอะไอ้ร่างกายมันจะทรมานยังไงก็ช่างมันเพราะว่ามันใช้มานาน
มันเจ็บพี่
มันทรมาน
<laughs> มันเจ็บ
หลวงพี่ถึงบอกไงว่าไอ้ความเจ็บน่ะก็ให้พิจารณามันเจ็บเป็นธรรมดา
มันไม่ธรรมดาพี่
เจ็บหนอเจ็บหนอ กูจะตายไหมหนอตายแล้ว ก็จริงๆถึงบอกว่ามันพิจารณาให้เห็นไปมันเป็นเจ็บจริงๆ
มันจริงๆเลย
แต่ในความเจ็บน่ะในความเจ็บน่ะถ้าเราปล่อยวางไปอ่ะ มันจะค่อยๆวาง พอวางได้มันจะทิ้งความเจ็บเพราะอะไรมันเหมือนกับเราเห็นของดีอยู่ข้างหน้า เข่าแตกขาเดี้ยงนู้นนั่นนี่ก็ยังตะเกียกตะกายจะวิ่งไปเอาใช่ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเราเห็นความสุขที่มันอยู่ตรงหน้า เราก็จะต้องไขว่คว้าความสุขมากกว่าความเจ็บที่มันมาลังอยู่ ฉะนั้นอยู่ที่ตอนนี้ฝึกเห็นคุณค่าของบุญฝึกเห็นคุณค่าของความสุขที่เราทำในแต่ละวันน่ะแล้วก็นึกถึงมันเยอะๆนึกถึงมันบ่อยๆนึกถึงมันให้ปลื้มให้ได้เพราะเราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้เราจะล้มหมอนนอนเสื่อไหม พรุ่งนี้เราจะเจออุบัติภัยอุบัติเหตุอะไรต่างๆหรือเปล่าเราก็ไม่ได้สามารถจะมีอะไรมารับประกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรทำนั่นคือนึกถึงบุญ
ได้
นึกถึงความดีนึกถึงความสุขอันเนี้ยสำคัญเลย
สาธุสาธุ
พอเราสุขได้น่ะทุกข์มันก็อยู่แค่ตรงนั้นแหละ มันก็เบียดเบียนใจเราไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเรานึกอะไรไม่ออกมันก็พร้อมที่จะบึงเพราะไอ้ความทุกข์นี่แหละมันทำให้ใจเราเศร้าหมองพอเราใจเราเศร้าหมองแล้วปุ๊บนะ เป็นยังไงฮะทีนี้ มันก็หาทางไปไม่เจอเพราะมันหมองไง หมองปุ๊บมันมัวมันมัวปุ๊บมันไม่เห็นทางสว่างแล้ว เหมือนตาพร่าๆนั่นแหละอย่างนั้นนะ เป็นอย่างนั้นเลยจริงๆนะเป็นอย่างนั้นจริงๆฉะนั้นเราอ่ะมันเป็นแค่องค์ประกอบของร่างกายสังขารเนี่ยมันมีอายุการใช้งานของมันอยู่แล้วแต่ใจเราอ่ะมันใช้งานได้ไม่มีที่สิ้นสุดใจเราสามารถควบคุมได้แม้กระทั่งความเจ็บใจเราสามารถควบคุมได้แม้กระทั่งความทุกข์
เดินตาย ดียังไม่ได้ฟัง
ถ้าเราข่มเป็น
ใจนี่มันรู้จักแก่ป่ะบางที ว่าใจนี่มันแก่ตามตัวป่ะ
ใจมันแก่ไหม ใจมันแก่ไหมมันก็อยู่ที่เราปรุงแต่งอยู่ที่เรากำหนดเอง ใจเรามันจะเป็นยังไงมันอยู่ที่เรากำหนด ใจเรามันอยู่ที่เรากำหนด
บางทีเดินไม่ไหวแต่ใจมันสู้จะมาเงี้ย น้องมันไม่รู้จักแก่ไงไม่รู้
ก็ถึงบอกว่าใจเราอ่ะมันสั่งได้ทุกอย่าง
อืม
กำหนดได้ทุกอย่าง ใจเรานู่นจะไปสวรรค์ไปนรกไปไหนไปได้หมด
อ่า
เออ
ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว
นะ
อืม
นั่นแหละฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าโอ้
ไม่ละทำมันแก่หรือเปล่า
ก็ถึงบอกไงถึงฉันจะอายุ100 ปีแต่ใจฉันก็ยังวัยรุ่นใช่ไหมก็ยังมีคำนี้อยู่ใช่ไหม
<laughs>
ฉะนั้นแสดงว่า
ตัวมันไม่วัยรุ่น
ใจมันกำหนดได้หมดใช่ไหมฉะนั้นใจมันกำหนดได้หมด นั่นแหละนะหลวงพี่ถึงอยากฝากไว้โดยเฉพาะป้าๆทั้งหลายให้เราตระหนักรู้ในแต่ละวันละวันเลยว่า วันนี้เราเก็บเกี่ยวความสุขของเราได้เท่าไหร่ ถ้าวันหนึ่งเราต้องล้มหมอนนอนเสื่อไปอะไรไปเนี่ย ก็ให้นึกถึงตรงนี้นะเพราะว่าเนี่ยคือสิ่งที่ทรงคุณค่าที่สุดในบั้นปลายของเราที่ตั้งใจทำละ
อืม
อันเนี้ยมันจะช่วยเราได้เยอะนะฉะนั้นเราจะไปแบบผู้มีชัยชนะ อย่างสูงสุดเลยเลือกได้เลยทีนี้ ไปไหนยังไงทุกอย่างมันก็นั่นได้ แต่ถ้าเรายังจมอยู่กับความทุกข์ความทุกข์นี้เนี่ย ไม่ใช่ความทุกข์จากคนอื่นเลยนะ ความทุกข์จากร่างกายของเราเองความทุกข์จากที่เราเก็บสะสมไว้แล้วมันยังเอาออกไม่ได้
อืม อืม
มันถึงตอนนั้นอ่ะมันจะมาเบียดเบียนเรา อย่างที่มันไม่เคยทำมาก่อนอ่ะ
อืม
แต่ถึงเวลาวันนั้นแม่งไม่รู้มาจากไหน
อืม
มันก็แปลกดีนะ
อืม
ฉะนั้นถ้าไม่เคยใครไม่เคยเจ็บจะไม่รู้อ่ะ แต่พอถึงเวลานั้นเจ็บปุ๊บมันจะถาโถมมาทุกอย่าง มันจะโอ้สารพันมันจะพรรณนา ทำไมใครไม่เห็นมาดูมันจะเจ็บมาพูดอะไรนักหนามึงไม่เจ็บอย่างกูมึงไม่รู้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะขนาดนั้นนะขนาดคนไม่ให้กำลังใจอ่ะ
แสดงว่าหลวงพี่เจ็บ เออ
ยังไปว่าเขาได้อ่ะนั่นน่ะนั่นคือทุกข์ที่มันเบียดเบียนจริงๆฉะนั้นต้องทำใจ ต้องปล่อยวางนี่ไปเถอะเอามันหนักนักขอยาแก้ปวดช่วยแม่หน่อยดินี่หน่อยนี่อะไรเงี้ยให้อารมณ์มันนิ่งมากที่สุดอย่าไปเอาใจที่เกาะกับทุกข์มากถ้าทุกข์มากนะโอ้มันจะ สารพัน มันจะผุดมาอีนี่มาหนุนมานี่มานี่มาสารพัดทำยังไงก็ได้ให้มันลนลานนะพอลนลานพอใจไม่นิ่งพอใจไม่นิ่งเราหลุดจากความสุขไปทันที
อืม
หลุดจากความสุขเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะเราแพ้
อืม
เป็นอย่างนั้น
อืมสาธ
นะฉะนั้นุ
สาธุ
ก็อย่าลืม
อันนี้หลวงพี่สอนดี
อันเนี้ยสำคัญนะอันเนี้ยสำคัญเนาะฉะนั้นก็ให้ตระหนักเลยนะ น้ำลดต่อผุดนะ <laughs> นะน้ำลดต่อผุดอ่ะเดี๋ยวเราตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแล้วก็ รับพรพระกันเจ้าค่ะนะ
ไม่เจอ
อ่ะเราตั้งใจนะตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุ